ครับสวัสดีครับผม นี่ วันนี้ก็อยู่ที่รถ เหมือนเดิมครับ ล้างรถแมคโครเสร็จแล้ว ครับ เทรลเลอร์ก็ยังไม่ได้ทำสีนะครับ รอช่างนะครับ ช่างก็ น่าจะได้มาเร็วๆนี้นะครับ ยิงสีเกาะเหล็กไว้แล้ว ใครมาโป๊อะไรเนี่ย โป๊อะไรเนี่ย งานเนียนงานเนียน วันนี้ก็อยู่อู่คือเก่านะครับ เอ๊หาขาตั้งกล้องไม่เจอครับ อยู่ไหนนี่ หายแล้วเปล่า ขาตั้งกล้องนี้เอามาจากบ้านกรวดครับ หาไม่เจอ แล้วเราจะใส่แบตก่อนนะ วันนี้จะทำการเช็ครถเกี่ยวนะครับ เฮ้ย ตัวนี้สายอะไร สายลบ เฮ้ย ปอกแป๊ก ใช่ไหม นี่สายดินหรือเปล่า อ้าวงงนะครับตาแตกแล้วผม สายบวก ตัวนี้จะบวก บวกทำไมเป็นดำอะ สายตัวเดียวเลย เขาจะซ่อมรถเกี่ยวนะครับวันนี้ เช็ครถเกี่ยว คันนี้เลยครับ ไทยพัฒนาครับ <laughs> ถูกแล้วดีกว่า ขอโทษขั้วตัวนี้ออกเฮ้ยออกทำไม บวกบวก ถูกแล้ว เอางานเข้า นี่ครับยกใส่เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยว รอเซเมก่อน ตัวไหนสายบวกไม่รู้ น่าจะตัวนี้นะครับไปหาได ตัวนี้ดิน เขาทำที่มาใส่แบบ ทัดพอดีเป๊ะเลยนะครับ วันนี้ก็จะทำการ อะไร เปลี่ยนโซ่นะครับโซ่ น่าจะหมดแล้วแหละ บูทเนาะ บูทข้าง เดี๋ยวคำดู โอ้ ก็กินอยู่นะครับ เปลี่ยนตัวนี้แหละ ถอดใบแท็ก กี่ตัววะเนี่ย หลายครับหลาย ดูฝั่งโน้นนะ รอนี่ครับรอใส่แบบ ส่วนมาก ก็จะปีสองปีครับจะเปลี่ยนบูท โซ่ครับ เปลี่ยนโซ่ใหม่ เอาโซ่ไปอัดดีมดีซื้อใหม่ครับ ใบแท็กก็ โอ้ใช้ได้นานครับ หลายปีอยู่ใบแท็ก เตรียมครับพร้อมครับ ช่วงนี้ก็ เข้าตั้งท้องแล้ว ปั๊ม ก็ โอ้ที่ขึ้นดูข้างหลังตัวเนี้ย แข็งแรงดีนะ ขึ้นได้สบาย ใส่ไปนี่ ชึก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 ชึ่งเลยนะครับ ถอดโซ่เปลี่ยนโซ่ใหม่ครับ วันนี้ ก็ รอติดตามครับว่าจะต้องถอดอะไรบ้าง ตู้เตอร์เขาก็บอกว่าไม่ต้องนะครับ เพราะ ยัง ฟิตอยู่ เนี่ยครับ ลูกปืน ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนหมด ลูกปืนตัวนี้ขยันแตกครับ เนี่ย รถเกี่ยว ตัวนี้ ตอนเกี่ยวอยู่ครับ ตอนสมัยพี่ไม้ครับ ตรงนี้นะ <coughs> ลูกปืนคันชักตัวนี้ เวลามันโยกชึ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 กเงี้ยมันแตกครับ ต้องเปลี่ยน โอ้นักเรียนขึ้นเรียนแล้ว ก็ไม่ได้อยู่กับรถเกี่ยวนานเลยนะครับ ตั้งแต่ ออกจากเซียเมไป ก็อยู่กับพี่ติน ฝั่งโน้นก็ยังไม่มีงานนะครับ ยังไม่เห็นเถ้าแก่โทรมาเลยเงียบกริบ ถ้าโทรมาผมก็ไป ปั๊บเลยนะครับ ผมไปเหมือนเดิม คือมีงานสำรองอยู่นี่ก็ทำอยู่นี่ก่อนครับ ถ้ามีงานแกก็โทรมาครับ ก็ยังทำงาน ถ้าไม่ทำก็ ไม่มีอะไรทำโอ้ไม่มี อะไรใช้ครับ ต้องหางานทำครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันครับ สวัสดีครับ